หมอทำง่ายแท้
คุณแม่ว่าอะไรนะ
ว่าหมอทำง่ายแท้
การงัดหนังถ้างัดนานแล้วคุณแม่จะช้ำ
อืม
ต้องเอาแบบว่า ไม่นานอะ แต่ของหนูก็มีเหมือนกันนะงัดนานนะคะ บางคนเป็นเยอะเป็นมาอยู่หนังอยู่ตรงเนี้ยคุณแม่
อืม
หนูก็งัดนานเหมือนกัน นับ1 ถึง 10ยังไม่ออกเลย
นี่ดูเล็บเขาจะไม่เหลือเลย งัดเข้าใจว่าเป็นเล็บงัดไปถึงนั่นเลย
อันนี้ก็คือดูแลแบบที่เอื้อมบอกซับซอกเล็บให้แห้ง แล้วเดี๋ยวเล็บดีมันก็จะยาวออกมาได้หนังส่วนไหนเป็นส่วนเกินเราตัดออก คนโทรเข้ามา แต่น้องยังไม่ถึงขั้นแบบกลางคืนนอนแล้วปวดใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ก็ยังโชคดี
ปลาดุกซื้อมาตัวเท่าไหร่ ที่ไปซื้อมาเลี้ยง
ดู แค่กอก็เรียบเลย
เอาไหน ส่งบัญชีมาอะไรมั่งปลาดุก
อันนี้เล็บที่เป็นคลื่นเนี่ยก็เกิดจากการเรางัดอะค่ะ
อยู่นาไม่ได้เที่ยวอยู่นา เดี๋ยวที่เขามาย่างขาย 100 บาท ส่งมาตายไหม มีตาย ทำไมไข่ของเขาไม่มีไม่ตายเลย แล้วร้านเขาไม่มีไข่ถุงส่งเหรอ
อันนี้ก็คันไหม
อยู่ใกล้บ้านนะ
เออค่ะ
โอเค
มันจะหน่อย
โอเคโอเคไม่ขายไม่
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ คันบางทีคือซอกเล็บเขาลึกอะค่ะ
ไม่
น้ำเข้าไปขัง
ยายมะยมที่หมดยัง
อื ม
น้ำเข้าไปขังก็จะทำให้เขาคัน เอื้อมถึงบอกว่าพยายามคือ
ที่นั่นดูมันไม่กินเดี๋ยวนี้ได้
ซับ
นอน
ซอกเล็บให้แห้ง
เดี๋ยวก็ทำให้หลานด้วยเลยทำให้หลานด้วย
ถ้าเราซับซอกเล็บให้แห้งอะค่ะ น้ำไม่เข้าไปขังมันก็จะ ไม่คัน หนึ่ง สอง สาม ข้างนี้เอายากนิดนึง
หนักเหมือนกันนะ
คุณแม่
ไม่เคยเห็นเล็บมันหนังแข็งๆอย่างนี้
ดู ใหญ่ไหม ให้ คุ้มแล้วแหละที่มาจากประจวบ อันนี้มีไหม
มีค่ะ
แล้วตอนที่น้องงัดมาน้องเอาหนังแบบนี้ออกไหม
เอาออกได้บ้าง
ส่วนมากจะเป็นเล็บมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งสอง สามทนนะคะ นิดนึง ออกแล้ว ดู หนัง เวลาเราใส่รองเท้าคัชชูหรืออะไรอ่ะโอ้โห มันจะ หน่วงมากเจ็บมาก ดูหนัง หนังเยอะ